เดี๋ยวให้เขามาเห็นทำหน้า ให้เห็นหน้าเขาวันนี้
อยู่นี่
เออ เดี๋ยวนะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม แนบมาทางซ้ายแล้วเอามือปาดน้ำตาแบบ หนึ่งสองสามมือปาดน้ำตา รับไปดีรอบสอง รับได้ โอ้โดนเลย ได้ปะ ได้โอเค
20ครับ20 20
มา
20
40 องศาครับพี่น้องครับ
มึงอย่าโม่หลายมึงอย่าโม่หลาย ไปเฮ็ดเวียก
เตา เตามึงเตาขึ้นสิไห้เลยวุฒ เตาขึ้นสิไห้เลย เตารับนาเศร้า รับนาเศร้าๆผมมีเขาแล้ว ผมมีเขาแล้ว เตา อีกรอบเยี่ยมเอาสามเทค สวัสดีครับเอาไหม เอาเหมือนเดิมเหมือนเดิม เอากระจกขึ้นกระจกขึ้นก่อน3 2 1 action ใส่ลมก็ยังเล่นกีตาร์เลยดิแน่มึงขอดแนบยังเลยดิ
ยังหักเสมอ บ่เคยลบเลือน น้องออกจากใจ
เอาธรรมชาติไปธรรมชาติเจ้าของไป
เป็นน้ำวาสนาของอายบ่สมคู่ควร กับนาง บุญบ่พลาจับมือเจ้าย่างเข้าเฮือนหอ อาจสิเป็นน้ำบุญกรรมเก่า
แน่โอ้ก็มาใส่น้ำน้ำมึง
ไปไปไป
สักเสานะครับสักเสานะครับ ตัดเอามาอีกเพียงหนึ่งมาอีกเอากล้องใกล้รับตาใกล้รับตอนรับแขนใกล้ เฮ้ยเช็คจำนวนคนเนาะดิ ไปแล้ว ได้ปะ ได้เอาโอเคมาเทคแรกเทคสอง เลือกเสือธรรมดาคือเดี๋ยวห้องบอกว่ายุดที่หมองได้เลือกเลย เดี๋ยวแนวกล่องเด้อ เอาเด้อ สาม เลือก แนวต้องธรรมดา 3 2 1 action จูงแขนนะจับมือจูงแขน เอาไหมเอาไหมเอาไหมเห็นจูงแขนน้ำ โอเค เยี่ยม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  ยืนผ่านกล้องมาเลย cut เยี่ยมมากโอ้
ทำไม
โอเค
มันหลายกล้องจังเลย
โอเค
คัดแล้วขอคัด
คัดแล้วคัดแล้วปล่อยมือสิครับ โอ้โถ
มาดิมาเนี่ยเป็นยังไง
เพิ่งเปิดนะครับ
ยิ้มแนวไปอีกยิ้มแนวไปแนวไปพุทแนวไป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกด subscribe นะครับ เขาเยี่ยมมาก แนมหนาไปตั้งนานแล้วสตาร์ทรถ สตาร์ทรถให้ติด ติดแนมมาหาเขาอีกรอบนึง แนมมาหาอีกรอบนึง ไปไปเลยที่นี่ โอเคพอ ถอยมา กล้อง speed พร้อม
เอาเขามาเลยก็ได้ มากังนี่เดี๋ยว
ลองเบิ้งลองเบิ้ง
ล่อแสงก่อน
ลองเบิ้งลองเบิ้ง
เอาลองเล่นลองเล่น
บันได โอ้ไปยืนอยู่
ลองเบิ้ง ลองเบิ้ง ได้ปะ
ได้
อารมณ์นี่ไหม
โอเค
ได้ปะ เด้อวุฒเสาเด้อ เอามึงเนี่ยมา3 2 1กล้องพร้อม speed action เสาวุฒ เสา เยี่ยมมากน้องเสา เสาบทสุดท้ายแล้วจบแล้วเสา เสาเมียมันกำลังไปกับเขาแล้ว เสา เสา เสาเสาให้สุด ให้น้ำตาบีบน้ำตาออกมา บีบน้ำตาออกมาเมียเขาไปแล้ว สตาร์ทรถเลยน้องหันหน้าไปสตาร์ทรถเลย สตาร์ทรถเลย สตาร์ทรถเลย แนวมาอีกนิดนึงแนวมาอีกนิดนึง ไป หมุนไป ไป ไป โอเคปิด